บรรยากาศยามเศาร์หมอคุมทุกมือทุกมือไว้บานนี่พอมันอยู่อ่าจุดที่ค่อนข้างตา่ำแต่ว่ามันก็สูงอยู่เดี๋ยวจะอ่าเอาวิดีโอชีวายูมุมสูงให้เบงอีกเท่านึง ว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ขนาดผูอ่าบักสูงแลนี่ขึ้นมาสูงแล้วนี่บานอยู่พูนอยู่ลุมมันมีหมอกอยู่เดี๋ยวบางที่อ่าอยู่จุดนั้นจะมีจะเบิงเห็นหน้ามหมอกทะเลได้อ่าบรรยากาศยามเศร้าอ่าตอนนี้อ่าเวลาอยู่เทียจะยัง ามีอ่าตะเวนจะมีอ่าหมอกทะเลอ่าขึ้นมาแต่บ้านพูนอ่าพุ่งมค์งอันนั้นก็จะเป็นอ่าฝูงงวัวฝูงงวัว à cho you phun yu còn à sang tập à uh, còn tập viên nữa em bảo bảo à ao hay chút nên à uh, chút, thi thi oh, uh, chút, chút thì xuống uh, thì xuống bên chút nưng chỉ là view ngang. แสงแตะวินยามเช้าเนี่ยเจ็ดมงเดี๋ยวจะไปอยู่จุดทุนที่ฉันคูดให้บุงบ้งไปนี่งามอะ่ะอ,อากาศสดใสเบิงเ้งแล้ว อ่ามีความสุขดีธรรมชาติอ่าจุดนี้จะเป็นจุดที่อ่าสูงคางสูงเนาะอ่าบงหมอกทะเลตอนนี้งามเห็นบ่หว่ามันจะไปพู้น้ำป่ากละไล มันจะมีเอ่าเห็นบอกผู้ <c oughs> เห็นบอกเอ่อหนยผู้ตัดกับหนยผู้มันจะงามดีอ่ามื่อเชานี่ยุ่พุ่นแหละยุ่กองพุ่นจะมืดขึ้มเลยอ่ามอกมันจะตกตลอดแต่ว่าอันนี้ขึ้นมาหอดจุดทีอนข้างสูงแต่ว่ายัางบสูงพ่อนี่นะ มันยังจะสูงอีกผู้ที่ว่าเดินทางมาเนี่ยอ,อ,อยากจะมานั่งจิบกาแฟอยู่นี่จกักอ่าสองสม่วโมงนี่ครับแต่ว่าบ่มีเวลา เพราะว่านัดอ่าเฮ็ดเวียอยือบา้านเขาเจ้าแปดโมงแต่ว่าตอนนี้อ่เจ็ดมงยังหรือว่าเจ็ดมงปลายเดี๋ยวจะมีพาพงามๆอยู่ตามเส้นทางอ่าให้เบิ่งอีกโอเคขอบใจ 呗，来呗。 อันนี้เป็นบ้านอ่าบ้านพาหูเนาะอ่อมวิวระวงังการเดินทางสมวิวธรรมาศาสตร์ภูเขาต้นไม้ใบหญ้าทองฟ้าเขียวสดใสมีเมฆปกคลุมงาม 哦，view 啊晒，太美了。